สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ขอบคุณสำหรับความบันเทิงแฟนหงส์ร่ำลาเอริกเทนฮากหลังโดนแมนยูปลดฟ้าผ่า หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมสืบเนื่องมาจากผลงานอันแย่พ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างพากันออกมาแสดงความเห็นอย่างล้นหลาม แม้จะเป็นไปในเชิงเสียดสีแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาแห่งความบันเทิงที่เอริกเทนฮากมอบให้ กุนซือชาวดัตช์รายนี้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างย่ำแย่ ที่สุดในประวัติศาสตร์ของปีศาจแดงโดยคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลนำห่างถึง 11 คะแนนซึ่งเป็นช่องว่างที่ยากที่จะไล่ตามทันแม้จะรู้สึกเสียใจกับผลงานอันน่าผิดหวังของแมนยูแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็แสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของเทนฮากโดยยอมรับว่าเขาได้สร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับเกมฟุตบอล แฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งโพสต์ข้อความว่าวันที่น่าเศร้าสำหรับวงการฟุตบอล การจากไปไม่มีวันลืมตำนานยังมีชีวิตของเกมยุคใหม่ขอบคุณเอริกเทนฮาก อีกรายโพสต์ว่าเสียใจที่ได้ยินข่าวการปลดเอริกเทนฮากผมคิดว่าเขาทำผลงานได้ดีในการสร้างความบันเทิงตลอดช่วงเวลาที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเทนฮากเอาชนะลิเวอร์พูลได้เพียง2ครั้งจากทั้งหมด6นัดจึงไม่แปลกใจที่แฟนบอลหงส์แดงจำนวนมากรู้สึกเศร้าที่เห็นกุนซือในวัย 54 ปีต้องอำลาตำแหน่ง แฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงจดจำช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ในการเจอกับแมนยูของเอริกเทนฮากโดยเฉพาะชัยชนะ 7-0 เมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นสกอร์ที่ไม่มีวันลืมเลือนณที่แอนฟิลด์แฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งกล่าวหลังมีข่าวว่าเทนฮากจากไปพรีเมียร์ลีกทั้งลีกต่างโศกเศร้า ขณะที่อีกคนโพสต์ในทวิตเตอร์อย่างประชดประชันว่าเทนฮากคือคนของเราเขาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบฉันเสียใจมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่น่าขบขันนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีมไปในปี 2013 โดยไม่สามารถกลับคืนสู่จุดสูงสุดได้อีกเลยและเมื่อยุคเทนฮากสิ้นสุดลงแฟนบอลลิเวอร์พูลหวังว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูจะสร้างความบันเทิงได้เทียบเท่ากับกุนซือชาวดัตช์แม้ว่าเขาจะคว้าแชมป์ลีกคัพและ FA คัพมาครอบครองได้ แต่ก็ยังถือว่าล้มเหลวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดลิเวอร์พูลแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถแทนที่ผู้จัดการทีมระดับตำนานได้ในทันทีกรณีของอาร์เนอ สล็อตขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเฟอร์กูสันวางมือไป 11 ปียังคงวนเวียนอยู่กับการตามหาบุคคลที่จะนำพาทีมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง อนาคตยังคลุมเครือนะฮะแฟนลาดิโกเคียซ่าอาจอำลาลิเวอร์พูลกับเกาโชเซเรียอา เดือนมกราคมนี้ เกิดกระแสข่าวลือสะเทือนวงการลูกหนังนะฮะเมื่อมีรายงานมาว่า เฟเดริโกเคียซ่านะฮะปีกทีมชาติอิตาลีอาจตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลกลับไปค้าแข้งในศึกเกาโชเซเรียอีกครั้งหลังจากย้ายมาร่วมทัพหงแดงได้เพียงไม่กี่เดือนโดยคาดว่าการย้ายทีมครั้งนี้อาจเกิดขึ้นในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ตลาดนักเตะที่เงียบเหงาของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างเงียบเหงาในตลาดการซื้อขายนักเตะแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางและกองหลังแต่สุดท้ายก็ไม่มีการสัญญาที่โดดเด่นนอกจากนี้ปัญหาสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะสำคัญอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนโมเมดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ยังคงไม่รับการแก้ไขซึ่งสร้างความกังวลใจกับแฟนบอลไม่น้อย เคียซ่าอาจเก็บกระเป๋ากลับบ้านเกิดโดยมีรายงานล่าสุดจากคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าเคียซ่าเริ่มไม่มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันและไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามและอาจกำลังพิจารณาย้ายกลับไปอิตาลีโดยมีเอซีมิลานและนาโปลีสองยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีให้ความสนใจ สาเหตุที่เป็นไปได้นะครับแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเคียซ่าอาจจะประสบปัญหาการปรับตัวกับชีวิตในเมอร์ซี่ไซด์ทั้งในและนอกสนามและต้องการย้ายกลับไปอิตาลีเล่นในศึกกัลโช่เซเรียซึ่งเป็นลีกที่เขาคุ้นเคยโดยคาดการณ์ว่าจะเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัว ส่วนความเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะฮะอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าข่าวนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงเนื่องจากเคียซ่ารู้ดีอยู่แล้วว่าการย้ายมาลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงนอกจากนี้ก็มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงแรกทำให้ไม่ได้ลงเล่นมากนักซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาไม่ได้โอกาสลงสนามอย่างที่หวังเอาไว้ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อตอนย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเคียซ่าดูมีความสุขมากและแสดงความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรดังนั้นคงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแน่ถ้าหากเขาจะยอมแพ้และกับอิตาลีก่อนที่จะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ บทสรุปนะครับยังคงต้องรอต่อไปว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆคืออนาคตของเคียซ่าในทีมแอนฟิลด์กำลังเป็นที่จับตามองและแฟนๆลิเวอร์พูลก็คงต้องลุ้นหนักกันต่อไปว่าเขาจะอยู่สร้างความยิ่งใหญ่กับทีมต่อไปหรือจะตัดสินใจอำลาทีม ลิเวอร์พูลเมินเปิดเหตุผลสำคัญที่หงแดงปฏิเสธรูเบน อมริมก่อนแมนยูจะคว้าตัวไปคุมทัพ รูเบน อมริมนะครับผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนกลายเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากที่เพิ่งถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ออกอย่างกระทันหันเทนฮากถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากที่แมนยูพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮม 2-1 แบบพลิกล็อกทำให้ทีมปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและยังไม่ชนะใครเลยในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลนี้ เดิมทีแมนยูเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวเอริก เทนฮากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้ต่อสัญญาใหม่ของเขาออกไปหลังจากพลิกล็อกเอาชนะแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพแต่ผลงานอันย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจปลดเขาออกและต้องจ่ายเงินชดเชยสูงถึง 13.5 ล้านปอนด์มีรายงานมาว่ารูเบน อโมริมเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมหลายคนที่ลิเวอร์พูลพิจารณาก่อนที่จะเลือกอาร์เนอร์ สล็อตและตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงปฏิเสธรูเบน อโมริม แม้ว่ารูเบน อโมริมในวัย 39 ปีจะเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปแต่ลิเวอร์พูลเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญากับเขาโดยมีเหตุผลสำคัญคือรูเบน อโมริมชอบใช้แผนหลัง 3 คนหลังไม่สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นเกมรุกและการเพรสซิ่งสูงโดยการใช้แผน 4-3-3 เป็นหลัก นิวจอนนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เจรจากับโรเบน อโมริมอย่างจริงจังและความสำคัญในตัวของสล็อตมากกว่ามาโดยตลอดสล็อตประสบความสำเร็จกับ2สโมสรที่แตกต่างกันเขาสามารถสร้างทีมที่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนและมีการสื่อสารที่น่าประทับใจ นิวโจนกล่าวนอกจากนี้เรื่องของเทคนิคแล้วนะฮะยังมีปัจจัยอื่นที่อาจมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของลิเวอร์พูลเช่นประสบการณ์ในการคุมทีมในระดับสูงของอโมริมยังน้อยอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับสล็อตที่เคยพาเฟนูร์ดคว้าแชมป์ลีกดัตช์และผ่านการคุมทีมในศึกฟุตบอลยุโรปมาแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ของลิเวอร์พูลแสดงถึงความชัดเจนในการใช้ปรัชญาและแนวทางการทำทีมของพวกเขาที่ต้องการผู้จัดการทีมที่สามารถสานต่อระบบการเล่นพัฒนาศักยภาพของนักเตะที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อกอบกู้สถานการณ์ของทีมและนำสโมสรกลับสู่เส้นทางความสำเร็จอีกครั้งซึ่งอโมริมจะเป็นคำตอบที่พวกเขาต้องการแม้ว่าจะเคยถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธมาก่อนก็ตามนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 29 ตุลาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ